สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับทีมงานศิษย์คัมภีร์นะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้มาเจิมชุดบล็อกอัดบั้งไฟใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมดูนะครับ นี่นะครับ ช่างวันกับช่างตีช่างนาฏก็กำลังพากันอัดทดลองนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าผมก็อัดลองแล้วนะครับ บั้งหนึ่งสองบั้งก็โอเค ถือว่าผ่าน แต่ว่ายังไม่ได้ลองจุดดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองจุดดู ชุดนี้ก็เป็นอัด 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้ว จากโรงกลึงชัยเจริญหนองคายนะครับ วันนี้เพิ่งถึงสดๆใหม่ๆครับ ยังไงครับช่างวัน ครับ อัด โอเคใช่ไหมครับ ครับ สุดยอด สบายง่ายกว่าเดิมเยอะ โอ้ นิ้วเกือบแตก โอเคครับ เดี๋ยวให้ช่างวันอัดไป เดี๋ยวเราไปลองตัวจากบล็อกชุดใหม่ครับ ตะไลหกหุนครับ ตัวนี้สามารถสั่งเข้ามาได้เรื่อยๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองจุดกันเลยนะครับ
เมื่อกี้ไปยัดไส้ใหม่นะครับ รอบแรกไม่เข้าครับ
รอบสองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ก็เห็นผลดีนะครับ สำหรับ CEO ของเราก็จุดบั้งไฟก็สุดยอดเลยนะครับ ไปถามไรน้ำช่างครับว่ามีความรู้สึกยังไงกับที่การที่ CEO จุดบั้งไฟแล้วคว่ำครับ รู้สึกยังไงครับช่างตี
มันก็ผิดพลาดได้เบิดแหละครับ
ผิดพลาดนะครับ นู่นครับ ดูสภาพ CEO ไปเก็บบั้งไฟ การจุดแล้วมันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะอะไร
แบบนี้เนาะ
เพราะอะไร
เพิ่งหัดจุดครั้งแรกครับ
โอ้ หัดจุดนะครับ มาถามความรู้สึก CEO ครับ เป็นไงครับ CEO มันเป็นเพราะอะไร
เจาะรูผิดพลาดครับ
เจาะรูผิดนะครับ โอ้โห
กลางครึ่งพอดีครับ ว่าจะให้มันเกลียวถี่ๆ
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยว แก้มือใหม่ครับ
ครับไปชม อีกที่ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็มาถึง โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงอ่างแล้วนะครับ ก็พากันมาจุดบั้งไฟทดลองดูนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นของใครครับ จุด ช่างน้องใช่ไหมครับให้ช่างน้องจุดนะครับ
วางหรือวางนี้นะ
โอเคครับ
ขอบพระคุณป๋าใหญ่ใจสปอร์ตด้วยนะคะ
น่าจะปั่นลงของครับ โอเคครับ เดี๋ยวนี้ก็ขอแก้มือใหม่นะครับบ้างนี้
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องๆตะลุมปุกทุกท่านเลยนะคะ น่ารัก
ที่เดินทางมาถึงแล้วครับ ขอได้เชิญครับมาร่วมรับประทานอาหาร ที่ดีๆมีเรื่องจากบ้านบัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
นี่อยู่เครื่องกระดอดิ
วันนี้ขอขอบพระคุณไปยังคุณพ่อสายชนนะครับจิตควันบุรี
อย่าให้มันกบ
โอเค
นะครับ แล้วก็คุณแม่คำดีจิตควันบุรีนะครับนางสาวมาลีนะครับ แล้วก็
สุด นู่นครับดูอีกบ้างหนึ่ง
นะครับ วันนี้ขอบพระคุณไปยังทาง
ระวังเลยครับบ้างนี้บ้างไฮไลท์นะครับ
นะครับอย่างยิ่งเลยนะครับ
โอ้บังที่สองว่ะ อู้นานหมดเลย ได้เขียวอยู่กับปรุงรส
โอเค อ่ะอีกบ้างหนึ่งครับเดี๋ยวดูของช่างวันนู่นครับ ช่างวัน เดี๋ยวจุดเหมือนกัน
ที่นี่ครับที่นี่